การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง เข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองดี มีระเบียบวินัย พระราชดำรัส สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูร
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินและกลั่นกรองตามเกณฑ์ วยี่สิบเอ็ด เพื่อขอเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ ด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นางนิรชา จันดารักษ์ ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนบ้านโพ โพศรีวิทยา ตำบลหนองบัว อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ประวัติด้านการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อม จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สำเร็จการศึกษาประกาศนียบัตรบัณฑิต วิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ประวัติด้านการรับราชการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม บรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนบ้านคาละแมะ อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดำรงตำแหน่งครู ณ โรงเรียนบ้านคาละแมะ อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดำรงตำแหน่งครู ณ โรงเรียนบ้านหนองขนาด อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ ณ โรงเรียนบ้านหนองขนาด อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ ณ โรงเรียนบ้านโพ โพศรีวิทยา ตำบลหนองบัว อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ผลการปฏิบัติงาน ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอน คุณครูนิรชาจันดารักษ์ ได้สร้างและพัฒนาหลักสูตร กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีการประเมินหลักสูตร และตัวชี้วัดของทุกสาระการเรียนรู้ เพื่อออกแบบหน่วยการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ โครงสร้างรายวิชา และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้เทคนิคในการจัดการเรียนรู้ มีกิจกรรมที่สอดคล้อง เหมาะสมกับการจัดการเรียนรู้ มีการสร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา ตลอดจนจัดทำข้อสอบเพื่อการวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน อย่างเที่ยงตรง เหมาะสม และตรงตามจุดประสงค์การเรียนรู้ อีกทั้งคุณครูนิรชาจันดารักษ์ ยังได้จัดทำวิจัยในชั้นเรียน เรื่องการพัฒนาชุดกิจกรรมการเรียนรู้ เรื่องวัสดุและการใช้ประโยชน์ รายวิชาวิทยาศาสตร์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยใช้บทเรียนสำเร็จรูป เรื่องชีวิตของพืช รายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อวิเคราะห์ แก้ปัญหา และพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน คุณครูนิรชาจันดารักษ์ ได้บริหารจัดการชั้นเรียน โดยได้สำรวจความเห็นของนักเรียนในการจัดการชั้นเรียน มีการสร้างกฎ ระเบียบ และวิธีปฏิบัติในรายวิชาที่ได้รับผิดชอบ และในระดับชั้นที่ได้รับมอบหมายให้เป็นครูประจำชั้น มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ เอกสารประจำชั้นเรียน วิชาบันทึกโฮมรูม บันทึกการให้คำปรึกษาต่างๆแก่นักเรียน มีการสร้างแบบวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการคัดกรองนักเรียน เอส ดี คิว และมีการเยี่ยมบ้านของนักเรียนในทุกปีการศึกษา อีกทั้งยังมีการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และส่งเสริมนักเรียนในด้านต่างๆอีกด้วย ด้านที่ สาม ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ คุณครูนิรชาจันดารักษ์ได้เข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาตนเองดังนี้ หนึ่ง ผ่านการอบรมหลักสูตรการพัฒนาการเรียนรู้ตามแนวทางสเต็มศึกษา โดยใช้วัฏจักรการเรียนรู้ เจ็ด ขั้น รหัสหลักสูตร หกสองสามศูนย์หนึ่งสองศูนย์สองแปด ซึ่งจัดโดยหน่วยพัฒนาครู บริษัทอมร แปดห้าห้าแปด พัฒนาบุคลากรและนวัตกรรมทางการศึกษา เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รวมจำนวน ยี่สิบ ชั่วโมง สอง ผ่านการอบรมหลักสูตรการพัฒนาสมรรถนะครูในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สาระศาสนา ศีลธรรม และจริยธรรม ด้วยรูปแบบการเรียนการสอน เพื่อส่งเสริมการคิดอย่างมีเหตุผลเชิงจริยธรรม สำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา รหัสหลักสูตร หกสองเก้าหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ห้า ซึ่งจัดโดยหน่วยพัฒนาครู บริษัทอมร แปดห้าห้าแปด พัฒนาบุคลากร และนวัตกรรมทางการศึกษา เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ถึงวันที่ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมจำนวน ยี่สิบ ชั่วโมง การพัฒนาวิชาชีพ คุณครูนิรชาจันดารักษ์ ได้เข้าร่วมการอบรม ประชุม และสัมมนา ทั้งภายในและนอกสถานศึกษา มีการเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี มากกว่า ห้าสิบ ชั่วโมงต่อปีการศึกษา เพื่อร่วมมือกับคณะครูในการแก้ไข พัฒนา สนับสนุน และส่งเสริมผู้เรียน และกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ดำเนินไปอย่างเต็มศักยภาพ ตลอดระยะเวลาในการปฏิบัติหน้าที่ คุณครูนิรชาจันดารักษ์ ได้ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ ได้ช่วยเหลือ พัฒนา สนับสนุน และส่งเสริมศิษย์ให้มีความรู้ ความสามารถ และดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมิน แนะนำด้วยความเป็นกัลยาณมิตร คุณครูนิรชาจันดารักษ์ ขอน้อมรับทุกข้อคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบคุณค่ะ